สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมีอันจะกิน วันนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยหอมกันนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องใช้เตาอบ ไม่ต้องใช้เครื่องตี มีแค่หม้อนึ่งธรรมดาเราก็สามารถที่จะทำขนมออกมาได้นุ่มฟู สีสวยน่ารับประทานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมสูตรและวิธีทำกันได้เลยค่ะ เราจะใช้กล้วยหอมสุกงอมทั้งหมด สาม ลูกนะคะ การที่เราเลือกกล้วยหอมที่มีความสุกงอมมากๆเนี่ย จะทำให้ขนมของเรานะคะ มีความหอมและมีความหวานโดยธรรมชาติเลยค่ะ มันจะทำให้ขนมอร่อยมากๆนะคะ ใครมีกล้วยหอมที่ทานไม่ทันอยู่ในบ้านก็สามารถนำมาทำเมนูนี้ได้นะคะ พอหั่นกล้วยหอมที่เราเตรียมเอาไว้แล้วเสร็จเรียบร้อยเราก็มาบดบดให้กล้วยหอมได้เนื้อประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อที่จะกันให้เนื้อกล้วยไม่เป็นสีดำค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมตีไข่กันนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ สองฟองนะคะ จากนั้นก็นำตะกร้อมือมาตีไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมเกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ อันจะใช้เวลาตีทั้งหมดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หรือจนเนื้อไข่จะขึ้นฟูเป็นสีแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีครีมๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ใส่กล้วยหอมลงไป ตามด้วยนมจืด หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันรำข้าว หนึ่งร้อยกรัม คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งเค้กลงไป สองร้อย กรัมนะคะ ในวันนี้อันใช้แป้งเค้กตราพัดโบกค่ะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดา หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงฟู หนึ่งช้อนชากับอีกครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ร่อนลงไปในชามผสมเลยนะคะ อัตราส่วนของส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวอันจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคะ จากนั้นก็จะใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ แต่ในขั้นตอนนี้อันจะตีแป้งไม่นานนะคะ เพราะการตีแป้งนานๆเนี่ยจะทำให้เนื้อขนมมันแน่นแล้วก็ไม่ฟูค่ะ คนไปพอให้เนื้อแป้งกับส่วนผสมทั้งหมดพอเข้ากันดีก็พอนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายเราก็จะเติมกลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำขนมไปหยอดในถ้วยพิมพ์กันนะคะ ถ้วยพิมพ์ในวันนี้อันใช้เป็นพิมพ์อลูมิเนียมจีบนะคะ เบอร์ สองสี่หนึ่งหก ค่ะ จากนั้นก็รองด้วยกระดาษขาวเบอร์เดียวกันนะคะ สองสี่หนึ่งหก ค่ะ เราต้องมีตัวถ้วยอลูมิเนียมรองเอาไว้เพื่อที่เวลาเราอบขนม ขนมมันจะไม่ยุบนะคะ ขนมจะได้ทรงตัวอยู่ได้สวยงามค่ะ เวลาหยอดขนมก็อย่าหยอดให้เต็มถ้วยมากนะคะ เผื่อพื้นที่เอาไว้ให้เขาขึ้นฟูด้วยค่ะ ก็จะหยอดประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ พอเราหยอดขนมเสร็จแล้วเราก็นำขนมมาวางบนรังถึงได้เลยนะคะ เวลาวางก็จะวางให้ถ้วยห่างๆกันนิดนึงประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราวางขนมชิดกันเกินไปมันจะทำให้ขนมเขาไม่ฟูนะคะ จากนั้นเราก็จะนำขนมมานึ่งกันนะคะ เราตั้งน้ำให้เดือดพล่านประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็วางขนมตั้งลงไปได้เลยค่ะ เราจะนึ่งอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ โดยที่เราไม่เปิดฝาเลยนะคะ พอครบ ยี่สิบ นาทีแล้วเราก็มาเปิดฝาหม้อดูนะคะ เรารีบๆเปิดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไอน้ำเขาจะตกลงไปใส่ขนม ขนมจะแฉะได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมกันนะคะ ว่าเนื้อขนมจะนุ่มแค่ไหน แต่ตอนนี้อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นของขนมมากๆเลยค่ะ มันหอมมากพอเราเอามาตั้งไว้เราก็ต้องรีบแกะขนมออกจากตัวพิมพ์อลูมิเนียมเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเอาคาไว้เนี่ยเนื้อขนมข้างใต้มันจะแฉะค่ะ เดี๋ยวอันจะลองมาแกะดูนะคะ ว่าเนื้อขนมจะเป็นยังไง ขนาดบีบเบาๆแบบนี้ก็ยังดูนุ่มนิ่มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาแช่ไว้ตรงตูดขนมมันจะเป็นแฉะๆแบบนี้นะคะ เนื้อขนมที่ได้ก็จะมีความนุ่มฟู แต่กลิ่นของขนมมันดีกว่ามากค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะ confirm ได้เลยค่ะว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย